เอาเข้ามุม
นี่แหละบุพเพสันนิวาสได้เพราะว่าเราอยู่ต่างจังหวัดไม่รู้กี่จังหวัดเราก็มาอยู่ด้วยกัน
เส้นไหนเนี่ยเอา
เออนุกกี้เหมาะเนาะได้หมวก
มันมีความรักความผูกพันเนอะแอน
มันมีครีมอันเดียวนะครับ FC
จ้าใช่
ยาหนวม
ทาง
ค่ะแม่
อยู่ไหนก็ยังคิดถึงกันได้
บ้านก็เลยช้าหน่อย
จ้า
ต้องส่องคลิปเพื่อนๆ
นะครับจังหวะมัด
เหมาะ
แต่ละวัน
จ้า
ของผมเอาไว้ที่ห้อง
ยามใดขึ้นฮอดก็มา
แม่น
ยามว่างก็ยังอยู่ก่อน
พับลวดเนาะ
ช้าตอ
แล้วก็ค่อยหมุน
น มัดนิดหน่อย แต่ก็ตอนเยี่ยวไม่มีครีมอันเดียว
ใช่มันมีครีมอันเดียว ฝากซื้อครีมหน่อยนะเนาะ <laughs>
แต่ถ้าทีพีสกินนะมีเยอะครับผม
ต่อไปนี้เราต้องฝากซื้อครีม
<laughs> ใช่
<laughs> ครีมนี่ต้องของใครของมันเวลาเรียกมันลวดเราจะได้จวดเลย
แม่นครับแม่
มันอันจักบาทครีมเท่านี้
โอ้ไม่แป้งหรอกแม่
นั่นแหละ
ประมาณ30 กว่าบาทนี่แหละแม่
โอ้ยบาวนุเอ้ยซื้อมาให้แม่หน่อยเด้อจะเอาติดประจำตัวไว้นี่ เอายังมาท่านได้ไปอยู่บ่ปากแปร
ได้ยินแต่เสียงแล้วแม่
คือเสียงดังเถอะบัดนี้ทะลุมาทางพี่เลย
นี่ครับ
นี่นะคะมัดลวดนะคะ
ก็
พอทำงาน อาชีพก่อสร้างกับเขาได้อยู่บ่
ลวดเส้นเดียวนะครับ แล้วก็พับครึ่งแล้วก็มัดนะครับ ให้มัน
เดี๋ยวดูพี่ลาวันสอนเด้อพ่อเด้อ พ่อไม่ได้ทำงานก่อสร้างนานแล้วเด้อ
<laughs> ว่าความรู้เดิมได้หมดเลยครับ
ดูแอนเลย
ถ้าคนทำเป็นแล้ว
<laughs> แอนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะคะ นี่แล้วเราก็อยากจะมาช่วยเพื่อนๆสักเล็กน้อยเนาะไม่ได้เจอกันนาน
การในการทำงานนะครับ ยูทูบเบอร์นะครับ มาช่วยทีมช่างทำงานนะครับ ส่วนตอนนี้พี่ชิดก็
ไปแล้วร้านค้าอยู่นี่นี่ใกล้ๆนี่
ไปแล้วนะฮะ ไปซื้อของนะ
ไม่มีค่ะมีแต่ครีมทีพีสกิน
ทีมบิดมีอันเดียวครับ
<laughs>
บิดมีอันเดียวค่ะทำให้นะคะ
ของใครของใครจริงๆจังๆเหรอเด้อพี่น้องเอ้ย รัวๆเลยนะคะพ่อ
บรรยากาศในการทำงานนะครับบ้าน
นี่นะคะ
ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับเรายูทูบเบอร์ด้วยฝาก
องค์พ่อปู่ก็โอ้ยค่ะนะคะสวยงามนะคะ FC ได้ดูแล้วก็มีสวนดอกไม้นะคะ
คอฟฟี่ ไม่ใช่ ทีพีสกินเจลอาบน้ำเจลล้างหน้าซื้อมาทักทายกดแชร์ตัวนี้
มีหญ้าด้วยนะคะนี่สวยมากเลยค่ะดาวเรืองตอนนี้นะคะทุกคน
ฝากไปด้วยนะครับ แดดร้อนนะ FC ทางบ้าน
พี่แอนนะคะ
เหลือสามสาวนะคะ
สวทั้งนั้นเลย
ยืนบังร่มให้เนาะ
พูดผิดพูดถูก เดี๋ยวหนูไปหาร่มให้ค่ะเผื่อมีแถวนี้ สงสารนะเพราะว่า
ครีมนั่นเขาก็ไปจับเลย <laughs> มันหมุนได้หรือเปล่า
<laughs> จะสุกข้อแดดนะฮะ ก็แสงแดดครับ
เราก็นะคะช่วยกันเนาะ
อ่ะตอนนี้สวมัดเสร็จแล้ว
โอ้โหไปเดี๋ยวไปอิ่วกันต่อนะที่ทางบ้าน
มาอิ่วเนาะเขาเรียกว่าอิ่วลวดนะคะ
ต่อไปก็ใช้ครีม
ใช่
นี่นะคะต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามา
อ่ะสนับสนุนโดย TP Skin นะฮะ FC
กดไลค์ดูคลิปย้อนหลังดูโฆษณาช่องอากกอกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
นี่ก็ทีมปั้นองค์ปู่
แอนได้กี่คลิปเลย นี่นะเพิ่นเอ็นนี่นะ
15ไหม
ปะโถ
ตอนนี้ก็ทีมปั้นองค์ปู่ก็กำลังทำการพ่นสีอีกแล้วนะคะ
โอ้ ของแบบนั้นเนาะแล้วก็ฉีด
เพราะว่ารอแดดร่มนะคะ
เนาะ แอนพ่นอยู่บ่เคยพ่นอยู่บ่สวยเนาะ
จ้ะ
ดูแล้วเลื่อมมามองเนาะด้านหลังนี่เพิ่นพ่นรอบสองแล้วบ่ทางหลังนี่
อันนี้รอบ3อ่ะแม่
บ่
อันนี้จะลงรอบ4เพราะรอบแรกนะพื้นสีขาว
โอ
ต่อไป้จะสีเหลืองแล้วสีทองนะเดี๋ยวเขาจะลงอีกรอบหนึ่ง
โอ้ โอ้สวยจังเลยเนาะ
ลงอีกรอบหนึ่งค่ะ
โอ้ก้อนเมฆก็งามแต่
จ้ะ พ่นแล้วนะตอนนี้
ไปทดน้ำบ่ เดี๋ยวจะให้ลุงไปล้อมเอาอยู่บ้านแม่
อืม
เพิ่นอยากได้ต้นนี่นะ
จ้ะ
เยอะอยู่เดี๋ยวจะให้ลุงพันธุ์ไปล้อมเอา มันใหญ่แล้ว โอ้ยเพลินนี่
อันนี้ก็ ลงสีนะคะ
นะ
อืม อ๋อขึ้นเลยค่ะเขาวางไว้ให้เรียบร้อยแล้วจ้ะ
แม่ยังไม่เห็นนิกกี้เลยนะ
จ้ะ
ใช่ทำรอเลยครับ
นี่ก็เฮ้ยแล้วยังไปเสียสั่งเอาน้ำไปไว้ด้วยแม่ทินเท่านะ
จ้า
น้ำซิปแพ็คนะแล้วยังไปเสียเอาดูไปไว้ลงคู่ให้
นะสวเราก็จะเริ่มมัดอีกแล้วนะ FC
15บ่
ฮะ อะไร15 16
บอกนี่นะ 15
มาเพราะว่า15สาวอ้อๆเลยเนาะ <laughs> มาแล้ว15บ่16บ่ว่าสั่นป้า
ตอนนี้ยัง
สาวอ้อๆเลย
56 56 ยกยกย่อนย่อนบ่
ระวังภาคผู้เยาว์นะครับ 16
15 16 บ่ได้ยินว่าเขาว่า15 16
ยกชูสองนิ้วหน่อย
อ่า
โอเคค่ะ อันนี้บอก นอนดีก่อ
14
น
สวก็
15
น้องก้อนมองกล้องหน่อย
จะเริ่มมัดอีกแล้ว
เพิ่งมา
เอามาแบ่งให้เห็น
เพิ่งมาครับ
ประมาณไหน มองฟังนี้
อายุ
อายุ15บ่ เป็นสาวลำวง
แต่มาเป็นสาวลำวงบ่
ใสๆ
คุณแม่ละเฮ็ดปกก็ยังสิมาหัดเรียนน้ำขาวอยู่เด้ ทำปงทำปกอาจจะมาเรียนกับเพื่อนๆอยู่นะ
ยาก
เรียนเลยครับ
เมื่อนั้นนะเพื่อนน่ะสอนแม่นะ คุณเฟื่องบ่หรือใครเนาะสอนเฮ็ดเพลงนะนะ
โอ้ยอยากสอน
เออ แม่เพิ่นจะได้ดนตรีผู้ไทยบัดนี้นะ
อันเพลงนกฮูกนกฮูกน่ะมันชื่ออย่างแม่
ฮะ
อันเพลงนกฮูก
ฮะ
เพลงภูไทย
น้องฮูกนั่นละมูนเนาะ
ว่าสิโหลดไว้ในเครื่อง
เอาเพลงมันไม่ได้ติดลิขสิทธิ์เขานั่นนะแม่เว้านะมันวิ่งอยู่ หลายเพลงอยู่ได้
ครีมมันไม่ล็อกมันอันนี้ มันไม่แน่น
มันไม่ใช่เนาะอันนี้
ไม่ใช่ตัวของมันใช่ไหม
มันถึงมันทำไว้เฉพาะของมันไง
มันไม่ใช่ของมัน
โอ้ยคุณเฟื่อง
จ้า
แล้วเราซ้อมรำกันหน่อยนะตอนเย็นนี่นะ
จ้าจ้า
เพราะว่าแม่ก็ไม่ได้เจอกันแล้วเราไปคนละทิศละทาง
นั้นมันครีมเอาไว้ใช้สำหรับสายไฟ
เอามันบ่ทอกัน
นะครับคลิปนี้
FC โทรมาว่าไงพ่อ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
อันคนให้ไหว้นะบ่
พอกัน
อันคนเดิมบ่คนใหม่บ่
ว่าคนพอแล้ว
คนใหม่บ่
เอาเลยพี่เฟื่อง
FC คนเลยอีก
พอยัง
มันลงหัวเจ้า ตัวมาอีบ่
ชื่อไข่
จะแขวง
เก้า
โอ้แล้วเอามาลำผมบอก เขาไหว้เนาะ
มัดเหล็ก เทคานฐานพระภูมิ ฐาน
เอาวันเดียวเลย
พระพรหม
ติดครีมแล้วนะคะ ติดครีมแล้ว ครีมตัวนี้ดีกว่านะ เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็เอาน้ำมา ได้
ก็กำลัง
ค่อยบ่แม่นฮอดแม่แต่บ่ไม่ออก
อันใด
เรื่องหัวเจ้าอะไร
มันละก็สิกายแล้วเจ้าก็ใส่หม้อยอยู่เนาะ ไหนล่ะ
ลูกค้าง
9แล้วนี่เนาะ
เออค้างนั่นแหละ
ช่องแม่ถินขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ